ทุกท่านถาวรให้เจ้าภาพถาวรให้มีเงินเป็นกองนึกทองให้ไหลให้มาเทมาเด้อนึกทองให้ไหลให้มาเทมาทั้งเข้าทั้งไปให้ไหลให้มาเต็มบ้านเมตตาสุขลากเกษมสำราญขอให้บุญบาดาลให้ดำมาด้วยดำรวยบุญบาดาลให้ดำมาด้วยดำรวยโอ้ยพรให้ยามีโรคมีพยามาไก่มาพันมาผ่านยามาไก่มาผ่านให้ได้กินพ้นถ้าสนุกนับแต่แบ่งว่าแรงเศร้าใส่กระเป๋าแรงเศร้าใส่กระเป๋า วันนี้เจ้าภาพเขาว่าเกี่ยวกันสะก้อนพระนายใหญ่ ฟังเด้ออมโหมดินบินเบินบัดหน้าลูกนางเดินคือจังเทไปทันลาไปดังป่าลวนลมคิวเอ้ยคิวคิวเอ้ยคิวกระจังไปคิวไปกาดก็ไปกาดก็ไปกันสอนแต่สีงอนงอนว่ากระดับไปส่องป่าเทวดาผุนเทวดาผุนก็บอกไม่คุมทุมนี่ก็จังว่าหูจิตเกียงกับผิวเกียงดังท้องยามเจ้ายางยามเจ้ายางยางก็เป็นยองยองไปหบห้องคนสวยนิ้วมือละเย้าคือเสยพี่ดังหาตัวเข้าแต่ก็บอแน่นสิมปินดูสัดส่วนมากระนวลอ่อนนิ่มย้ำยิ้มพี่ประไทยบุญขาดใดบุญขาดใดก็ไว้บอนนอนแยงก็จังว่าแสงตาไหลผู้แสงตาไหลพี่สายไฟพอลมผู้ผมเผาหน้าปะพญาทรงเครื่องเด้อนางเอ่ยบาทพระแผ่นดินเรื่องบาทละโยละญาติง่ายกับพร้อมไผ่บังคมขิมมาลีสาวกินเอ้ยงามแต่หัวสาละน้องหอดกล <laughs> สินแสดงเขา <laughs> หอดกลหอดกลพระป่าละมาคุณนายคุณนายก็จังว่าบุญใส่หลายบุญใส่หลายก็พบพระนางเทิงหันดูตะวันยำยิ้มพิมพ์ปังใส่ซองเด้อนางเอ่ยบาทพระบ้านนาน้องใจไอแปรปะหันความมักพีความมักพีก็มาหาบุญจันจังกะเบิ่มบางขะเบิ่มบามสาวหมอลำสาวหมอลำความมักพีก็มาละบุญไปจันจังกะเบิ่มบางขะเบิ่มบามว่านั่นละว่านั่นละบาเห็นสาวคนงามอย่าตะเป็นทรงบาจะได้ให้เดดาผู้นอนในตาสิพ่อเบาได้บองได้บ่สิพ่อเบาได้บ่พี่ไส้มากระดอกขมาพ่อผู้สวยอดเบาด้วยนี่สมมักสมัครใจและตาดาใครตำจิแม่จนฟังจนแจงก็บ่มีแปลงหาบ่ไปเอาจริงจังว่าเด้อนางเอ๋ยก็บ่ได้บักไปเต้นน่ะไปหาสีใส่ไผเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดพี่ไสลำจังสีใดก็โคพี่แหงบ่สินอนละเฮียงนอนแฮเฮียงนอนแฮเฮียงนอนแฮได้บ่คำ
ได้ยัง ว่าไปเฮีย หันไปทางหมอแค้น
โอ้ยเกี่ยวหมอแค้นพะนะกะสันเขาสิว่าเกี่ยวหมอลำไม่ยิ่งตี เอาหอดใส่แล้วว่าหันหมอแค้น
นำไปรวดเพิ่นบ่จักดอก
<laughs> โอ้ยจะแม่นซอยไอ้ายมึงได้คักซับอ่ะเนี่ย โอ้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ไอ้แม่ลาคอเจ้าภาพใหญ่เฮา โอ้ย แจกเมดขึ้นละมื่อนี้ไอ้แม่เฮาอ่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสาวฝรั่ง <laughs> แม่สาวฝรั่งคือเล่าหัวงอกเลยใหญ่ <laughs> แป้สั้นติ <laughs> เอาไปเอามาแค่น อีเบียเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอายุยืนร้อยปีพันปีไปเลยนะครับอีแม่อ้วนว่าจังไหนบัดนี้แม่อ้วน <laughs> สาวๆเรื่องไตขอบพระคุณอย่างสูงครับอีแม่อ้วน มื้อนี้ขอหักสาวเถ่าเด้อแม่สิฟ้อนซอยหน้าห้านเลยพะนะ <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสาวๆหัวหนองอยู่สาย ยกมือสายไฟในเวียง <laughs> คือไปนั่งอยู่มืดอยู่ดำเถอะเนาะบัดนี้ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผ่านโทรศัพท์ไปเด้อคุณยายนวลเฮามาบ่ได้วินพะนะ ฝากเงินมาเมียขอหักสาวเข่า <laughs> หักสาวเถ่าเด้อหลานไส้พะนะ <laughs> เอาล่ะบัดนี้มาแค้นชิมไว้นี่สะก้อนบัดนี้ภาคเกี้ยว ยกที่หนึ่งยกที่แรกแหกหมันไหวอ้อยอครูถือว่าเป็นหลักการธรรมดาของหมอลำผู้ลำก่อนคือทำไมถ้าหมอลองหมอลำผู้ใดขึ้นห้านมาจังสี่บ่ระลึกถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์แปรวสิทธิผู้นั้นในลบศาสตร์ประมาทคุณเรียกแล้วว่าสิดังสิดีสิเจริญไปทางหน้าบ่ใดมือสิบนิ้วอัครพลขอยกไว้เหนือเก้าเท่าไว้เหนือหน้าผาก เขียนไปทางคณะสัตยาเจ้าภาพเฮาเด้อ ผมขอยืมพัดลมจักโตหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้หมอลำซ้ำอาบน้ำเอาโลดมาเถอะ <laughs> เมื่อสิบนิ้วของผู้ขาหมอลำอัครพลขอยกไว้เหนือเก้าเท่าไว้เหนือหน้าผากเพิ่นว่าเจียมถีเถ่าเจียมเจ้ายืนยาฝ่าบืนโตเป็นคนผู้น้อยยามสิศกสิต้อยต้องมีครูมีบาต้องกราบไหว้เว้าหาเถิดทุนมันจังแม่นเพิ่นว่าลูกเต้านี่ลืมคุณพ่อคุณแม่นี่เพิ่นว่ามันบ่ดี ลูกศิษย์นี่ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเหตุนา ก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีน้อยมีหลายคนดีไปใส่กับบ่ตายดอกเนาะแม่เอ้ยคนดีไปใส่กับบ่อึดตั้งแต่หมู่อย่าสะเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำน้องอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นคนปอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าศิษย์น้ำกอ เพิ่นว่าปองน้ำครูผู้ใดดูผู้นั้นได้เถิดทุนไว้ จังแม่นดี คุณแม่เอ๋ยคุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจากนั้นจากนี้ทุกสิ่งบ่มีเสียส่วนผู้ข้าบ่ไม่สิลืมคุณสิเถิดทุนบูชาเอาไว้บ่คือคนบางคนเพิ่นสอนมาได้ดีแล้ว ลืมความหลังบ่ตั้งเที่ยงลำจนมีสื่อเสียงจากไปสอนตั้งแต่เข้าบัดความเบา เพิ่นอยู่ดาว คุณแม่เอ๋ย แม่อ้วนเอ๋ย อัครพลลูกไส้เจ้านี่บอกเคยเว้าก้าวราวดูถูกให้เสียหายลำมือ นี่พระคุณอาจารย์ที่ระวัดแนมน้ำซองทั้งให้เห็นแจ้ง มาเป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟแก้งสว่าง คุณครูบาหานำทางเป็นแสงไฟนอสองแจ้งให้ลำลองแม่นบ่ดีแน่เด้อเอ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 อ โอ้โอ้ยโอ้ยนอนอ น้ำ สาธุขอยกไว้เนื้อเก้าเท่าไว้เนื้อหน้าผาก ต่อรองลงมาหันมาไหวพ่อไหวแม่ไหวพี่ไหวน้อง สู้เก้าก็ขอไหวเด้อแม่เด้อสู้ไม่ก็ขอไหวเจ้าภาพเก้าก็ดีเจ้าภาพไม่ก็ดีอัครพลก็ขอกราบขอไหวกราบนี่ไหวนี่ไหวเพื่อหยังไหวเพื่อแผ่เมตตาจิตเมตตาใจเพื่อลูกๆบองหลานหมอลองหมอลำทั้งสองเนี่ยสลางพังพาดเหตุบ่จบบ่งามเหตุบ่ถือหูถือตาก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องเสียภัยลูกอภัยหลาน เปิ้นก็ยังว่าหายก็อย่าเฝ้าตีดีก็อย่าเฝ้าย่องไอ้ไว้หูฟังหูเบิ่งสะกอนเด้อแม่เด้อโอสังเงียนกินข้าต่างขิงดอกอีแบโอสังเงียนกินลิงต่างกระต่ายอดมาฟังอัครพลคนผู้ดีพร้อมสาวหมอลำขิมมะลีคนผู้
ดี
ผู้หายโอ้ยซ้ำพอผู้เพิ่นดีแน่เด้อ <laughs> ผู้จักอยู่ดอกเจว่าเจ้าผู้จบผู้งามแต่นะ เออเมิดละหมอลำเมิดภาคอีสานนี่บ่มีผู้ใดงามซ้ำเจ้าอีแม่ขิมมะลีหีล้นบ่ <laughs> นี่แหละอีแม่ขอยกไว้เนื้อเก่าเท่าไว้เนื้อหน้าผากบัดนี้พอท่านให้เว้าหลายใหญ่ห่างให้ล่องเขียงล่องไม้เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาตุ่มมาโฮมมาเอาบุญกับทางคณะศรัทธาเจ้าภาพเฮาสะก่อนลุยไปเลยเสียให้ เอาลองประยุกต์ใส่กันเบิ่งบัดนี้มันสิเป็นจังหวะจังไดบัดนี้ มาเด้อผู้ใดที่ฟ้อนหน้าหานซอยหมอลำบัดเนี่ย ผู้ใดเพิ่นว่าผู้ใดบ่ฟ้อนนะผู้นั้น ย่านผัว ผู้ใดบ่ยิ้มบ่หัวแสดงว่าเส้นลีเขาบ่ทันได้ใจ บัดนี้เอาหมอลำหางเคียงน้อยขึ้นมาสะก่อน สืบสานวัฒนธรรมมรดกอีสานยกต่อต่อไปจะค่อยส้มหางเคียงใหญ่เด้อ ลูกขแม่ยี่แม่ล้างลูกขแม่ <laughs> เอาฝากได้ใหญ่
โอ้ ขึ้นลอกขาบบัด <laughs> หมอลำผู้ใส่ยางตายออกแล้วอีแม่ โอ้ เอาบานี้เฮ็ดสุกนาทีเนาะเจ้าเนาะ
จักว่าข่อยเป็นหัวหน้าหรือแม่นข่อยเป็นค้อนฟ้อยดอกเดี๋ยวนี้ ข่อยเลี้ยงตั้งแต่ผู้น่ะตั้งแต่เพื่อนมาตั้งห้านผู้ใหญ่ ฮอดเดี๋ยวนี้ข่อยยังว่าท่านได้เศร้าเมียอยู่เนี่ย หมอลำอัครพลมาแล้วมาเอาแนวมันไปไปมาเอาในมันไปหวาน มาเอาแนวหมอแช่นเวทคนขี่ข้านไปไว้ถ้าตื่นสวยเพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวางมายามมังเขาคือเล่าจังเห็นเจ้าดอกเทียเดียวสาวขี้เมยดอกกระเจียวจนว่าแหล่จังถือแพร่เขามาบายท้องน้อยจนว่าไรหัวน้องดำปีปีจังมาเดาเจ้าเทียเดียวครับเอ้ย ฟอนสะกอนฟอนสะกอนจังค่อยแจก <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับจากพ่อเขาแจกอีกแล้ว เอาปฏิป้าล็อกเขาแจกอีกวะเนี่ย ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับคุณนายแม่นะครับ เออ ให้มีผัวหลวงขาละลอยผัวน้อยขางละพันไปเลย <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงครับเสียแน่แจกอีกแล้ว เอาพอแล้วไม่ยิ่งเอาเงินมาเดี๋ยว เอาฟอนสะก้อนฟอนจะคอยจะคอยไปนั่ง <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับถ่ายทอดสดผ่าน ทาง เฟซบุ๊ก นะครับสันซาวมหาสารคามนะครับแล้วก็ถ่ายลงโทรทัศน์เด้อบ่เนี่ยออนซอนทีวีนะครับหมอลำดีหมอลำดังยี่สิบสี่ชั่วโมงช่องออนซอนทีวีหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ เมื่อนี้ผู้ใดมาฟ้อนซอยหมอลองหมอลำสิได้ออกโทรทัศน์เด้อบ่เนี่ย อ่า เสียก็ย่างเสียก็ย่างมาฟ้อนออกโทรทัศน์น้ำลายสั้นเลยเนี่ย อีแม่สามีแม่ปู่ลูกเด้อมานี่ลูก <laughs> สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนกินเหล้าแล้วกับฟ้อน เอาเด้อละแม่ละเขาบอกสามันเบาสามันไอสหกรณ์นอตาหารองสัตว์ท้ายบานกันสำนันบานิหันมาเบานำกันบานไม่หันมาเบานำกันบานไม่ซับไทยพี่น้องฟังอาบาลบอนเดินโอ้ยลานาลาแล้วลาบาได้วันเนี่ยไปทำบุญดนส้นในมาประสงค์ข้าเจ้าถวายให้เขาสิ่งของเฮ็ดถูกต้องไปนับศาสนาพุทธบริสุทธิ์เด้อละแม่นจิตใจให้แม่นจิตใจไปเป่งถ้าละไม่พร้อมคนนั้นเด้อละมาหอมมาหุ่มมาห่มไปส่งเซลแดนอังฟังเจ้าคุณละพระเพิ่นเทศแล้วเพิ่นเทศแล้วถวายให้เขาละพรพร้อมจากขันคำว่าอิมินาเพิ่นยัตถาแมนสัพพีแมนสัพพีกาพอลงไว้อนุโมทนาให้ นาให้ก็มีใจเผยแผ่กระแสธรรมสอนเจ้าบดีละกำสู่คนผู้ตั้งตัวเจ้าภาพใหญ่ใจดี ขอเสียงเจ้าภาพหน่อย <laughs> เจ้าภาพจงเจริญนะครับสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้ขอให้เจ้าภาพรวยบุญรวยกุศลให้เจ้าภาพรวยศีลรวยทานรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเงินไหลนองทองไหลมานะครับเจ้าภาพจงเจริญ มาเสียแน่บัดนี้ว่าฟ้อนซอยหลานซ้ายบัดนี้ <laughs> เอาเด้อละแม่ผู้ตั้งต้นผู้ตั้งต้นจะภาพใหญ่ใจดีกระทึงบุตรตาทึงบุตรดีกระทึงบุตรดีไปทึงอะไรผู้เล่นอ่อนผู้อ่อนซ่อนให้ก็มีใจพำพาบลำบากผู้ห่อนละผู้หล่อนก็ไว้เพิ่นอย่างไรก็มาเพิ่งกองบุญเพิ่นเหตุทุนเด้อละแม่นลงไปแบนลงไปก็เพื่อบุญหนุนคำหานานเด้อละมาลำมาลองมาลองก็เป็นเงินลายสังขอไม่นางเรียบบุญวันนี้ละกำใหญ่หลวง เอาเด้อละแม่ผู้ทักทวงผู้ทักทวงก็หาว่าขัดใจก็บอกไม่ไผทักทวงกระทั่งใจหรือไทยมีนันเด้อแต่ใจใส่เหลี่ยมใส่เหลี่ยมนำกันถูกหอมเฮ็ดนานาเฮ็ดนันเด้อละให้ยังโอพอไปเห็นละด้วยกล้วยตำจับเข้าหาคนแขกทั้งหลายผู้ละประหมเด้อละแม่นปัจจัยให้แบนปัจจัยไปอิ่มนำเต็มที่อัครพลละมาลำบันนี่ลำบันนี่ผู้ละให้คนเป็นหมูหันเดียบผู้ไปเด้อละแม่นรับตอนรับตอนแม่เตรียมพร้อมสู่ หาแนว หางเชียงเด้อผู้ใดฟ้อนบ่งามบ่ได้ค่าตัวเด้อบ่เนี่ย ผู้แซวว่ามาลำไม่มีผู้แซวว่ามาลำไม่มีสิ่งของดีๆก็ห้ามมายกมาส่งเครื่องก็ยกครูกระตง เครื่องก็ยกครูกระตงครับผมตกลงว่าแต่งตัวท่านใดเสร็จสับแล้วก็ว่าท่านใจเอาเสร็จสับแล้วก็ว่าท่านใจแสดงเร็วว่าเข้าไม่นานก็รอแสดงเร็วไว้ ไม่นานเกินรอ คันแม่นบ่หยุดโควิดโดนนี่เสียงดีกว่านี่วันต่อ บ่มีผู้ใดย่องเฮาเฮาก็ย่องแม่มาเจ้าของนี่แหละยาย เอาฟ้อนฟ้อนฟ้อน <laughs> ผู้กองหนาหันเขาอ่ะเอาแต่สิเฮ็ดไปดอกบัดเนี่ย โลกนี้เป็นของน้องคนเดียว <laughs> โอ้ยผู้สาวเหรียญบาท เอามาขอบพระคุณอย่างสูงนะครับอีแม่น้อยผู้สาวเหรียญบาท <laughs> โอ้ยมาลีลาใช่ไหมฮะเนี่ย <laughs> โอ้ยกำไว้ตั้งแต่บ่ายสองพุ่นอ่ะจนว่าเหรียญอุ่นยามยามจะมาให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลาน <laughs> ฟ้อนเบิ้งกันได้เด้อนะ ดากผู้ฟ้อนกับดังผู้นางนะจูกันเอาโลดปะเนี่ย <laughs> อย่าหลอนตดออกไปเด้อนะ พอเสร็จแล้วก็พอเสร็จแล้ววันนี้เอาได้ผมผู้ถึงคุณยาได้ประถึงคุณปู่กตาใหญ่หมอกหลุดไปคอยถาเบิ่งเฮาอุ้มลูกเต้าบ่น้อยน่ะอ่อนนอนตากอยากหูจักเด้อละแม่นหมอลำหมอลำผู้ที่ดำวันดีศิลปดีหรือให้ไปถึงใจหรือบ่นวลเดยใหญ่ เอามอนิเตอร์หมอลำขึ้นอีกนะครับ เอาป้าติวเฮาแจกบ่นี่เจ้าภาพเฮาอ่ะ เอาเงินทำไมเอาเงินทำไมหางเคียง ยืนถ่ายยังได้หัวหนาวก่อนซะบ่เหรอ อีแม่โสอีแม่โสลุกขึ้นฟ้อนลุกขึ้นฟ้อน <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณนายแม่เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเจ้าภาพใหญ่ใจดี เอา เศร้ารับเงินสักก้อนป่ะเนี่ย โอ้หอดผู้ขาป่ะเนาะ ของสอบตหลว นี่แหละครับผู้ใดลูกยากยากยากก็ฝากลูกฝากหลานมาจังสี่ละเด้อ <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับพวกมาให้ก็จะเป็นหัวจักความคักบัดเนี่ย โอ้ยบัดนี้เสียเจ้าเสียนายตัวนี้ไม่ใหญ่ <laughs> โอ้ยเจ้าว่าเสียเจ้าเสียนายหือแม่นเจ้ามือไฮโลผู้ดอก <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับคุณนายแม่ แม่หางเคียงแม่หางเคียง เอาเนี่ยหัวใส่ละบัดนี้มาแค่
เอาเลยเอาเลยล่ำรวด
เอาเด้อละแม่ผ้ากันรอบไปเด้อละแม่นอยู่ถ้าไปโดนแล้วนางคอยผู้สาวซ้ำดอยไปชิงชิงโฮเซลนางเป็นแถวเด้อละแม่นเลียงลายเลียงลายเลียงลายเลียงแล้วก็บอมทุ่มไทยสับเวลามาถึงสามทุ่มเวลามาถึงเพิ่นงูถึงผู้หูละมาถึงผู้ห้องผู้ห้องซอยถ้ากะบอมีนอจากนี้ไปซุ้มเบาซุ้มสาวเพิ่นน่าละเดิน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 ลงเดินกับผ้ากันคุยไปเสส้มตีซ้ำตอนฟังรับไปเด้อละแม่นเทิงเว้าเทิงว่าไปคุยสาวนำแน่ผู้ใดมานำแม่ผู้บ่าวบ่กล่าวเว้าบ่กล่าวว่าไปคอยยิ้มเบิ่งเอา เอาเด้อละแม่ย่ำผู้เฒ่าย่ำผู้เฒ่าไปธรรมทาเหลียวนี้ละปฏิแล้วมอละเบอร์ละงำไปเทิงหานตะบันตาสู่ไปแท่นเสียงเบาอ้อยนวลเดยใหญ่เยยเอาเดิมแม่ยิ้มนั้นเดินไปใส่กับไปดอยดอยไปแห้งเจ้าไว้ยิ่งมิดอีติงขับบาลาบอลฟังลำไปมิดมิดอีติงขับบาลาบอลฟังลำอยากหูจักเด้อละแม่นความลำความลำเลยมาพากันเบาแล้วมาซุ่มกินเหล่าเฮห้ากันใหญ่ให้ดาเดอฮารันเดอรันเดอให้ดาดาฮารันดาฮารันดาให้เห็นใจเด้อละแม่นละผู้เฒ่าผู้เฒ่าไปซุ่มเจ้าผู้กินผู้มักฟอนผู้มักดินผู้มาดินกระดินใส่ไปเลยผู้มักฟ้ากับฟอนใส่ไปเลยแต่อย่าบังซุ่มหลังผู้หนังฟังทางคนคนเฮานี่บ่คือกันดอกแม่คนเฮานี่บ่คือกันดอกแม่บ่ว่าแก่บ่เฒ่าไว้รุ่นโบราณผู้หลังคนก่อนสิออกเด้อละแม่นจากบ้านก็มาเบิ่งลำคอนอยากลองของเด้อละแม่นจากกีบจากกีบมาฟังลำใดผู้ละคนกันละไว้เขาเด้อละแม่นว่าต่อไปยามไส้ยามมีเด็ดมากจับไปเด้อละแม่นหมู่มีหมู่มีคู่กันแล้วจัง หามา สาวสาวหัวน้องบ่อยากฟ้อนติเนาะ <laughs> โอ้ยฟ้อนน้ำหมอลำใดปานแกออกมาเอาโลดฮะเนี่ย <laughs> จักว่าไผเป็นไผแล้ววะเนี่ย โอ้ยผู้อยู่ไต่ลางเป็นตะเบื้องก็หมอลำอีกบัดเนี่ย <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ รับประยุกต์นี้ลำยุคนี้ลำยุคนี้ประยุกต์ใหม่ไทยนิยมพวกคนสมเด้อละแม่นติดใจแม่นติดใจไปกว่าเดิมด่าเขามีดานเดินดนติผสมเขาสมเขาก็เป็นวงเป็นกลุ่มซุ่มหมอลำก็ได้ละแม่จุดแก่จุดแก่ก็เลยแย่หมอลังพัฒนาไปเด้อละแม่นบ่ยังบ่ยังตามยุคตามสมัยไผ่เด้อแม่ผู้ยังงมงายจังงมงายสิจอยแต่สมัยนี้มีดนตรีเด้อละแม่นหลายสันลายสกพินซ้อหรือเบดเหตุปรับปรุงเด้อละแม่นแบบนี้แม่นแบบนี้พอมันลาลอยหลังทาผู้ใดละไปหยุดบ่ยังหยุดบ่ยังบ่วิวัฒนาการหมอลำคงอึดงานอึดงานนางเขาเศร้าแพ้ก็ผมเลยแก่บทก่อนขึ้นไม่เดินนะเดินฮานาเดินเดินเดินเด้อแม่ตามยุคตามสมัยหาดนตรีเด้อละแม่ประกอบเขาประกอบเขาไปคนเบาว่าดีลำเด้อแม่ละสมัยแต่กี้สมัยแต่กี้แม่แค้นเป่าดวงเดียว เอาเด้อละแม่ลำซ้ำแม่ก็เด้อละแม่นแต่กินแม่แค้นเป่าดวงเดียวเที่ยวเด้อแม่มาหาออกงานออกงานส่วนสิมีคนจ้างเดินนำทางเด้อละแม่นเทิงลาเทิงลาไปหิวนอนเทิงเมื่อยเดินลาเด้อฮาลาเด้อลาเด้อเดินเด้อแม่ตามทางเรื่อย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 ไปนอนบ้านละหนึ่งคืนพอแต่ตื่นเด้อละแม่นมือเศร้า <laughs> แลกตังค์ได้พอนะ <laughs> ลำเด้อแม่ละสมัยแต่กี้สมัยแต่กี้แม่ละเบาดวงเดียวเที่ยวเด้อแม่ละมาหาออกงานออกงานสวยสิมีคนจ้างเดินนำทางเด้อละแม่นเทิงลาเทิงลาไปหิวนอนเทิงเมื่อยเดินลาเด้อฮาลาเด้อลาเด้อเดินเด้อแม่ตามทางเรื่อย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 ไปนอนบ้านละหนึ่งคืนพอแต่ตื่นเด้อละแม่นมือเศร้าแม่นมือเศร้าเดินต่อบ่มีถอยหาบ่อยๆนำทางนำทางไปอย่างต่ำต่อไม่ลำเด้อแม่ละสมัยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็มันดีน้อยอย่าบ่ละมีรถได้ขี่ส่วนตัวแลนดิวและลิวไก่ไก่แลนถึงไผลำดีเด้อละซาซาตึงซาซาตึงเท่าทั่วแดนอีสานไผทำบุญเด้อละแม่นทำทานทำทานจากแต่หมอลำซิงเพียงสติงเด้อละแม่นเขาลองเขาลองไปทำน้องแบบใหม่พวกคนฟังเด้อละแม่นติดใจละบ่ลุกขึ้นฟ้อนกินเหล้าบ่ละหอม เอาตะเลยเลยหาบัตรปงบัตรลงบัตรเนี่ยอาจารย์นักดนตรี อ้าวอาเซียเฮามาฟ้อนแล้วมันอาเซียเฮามาฟ้อนแล้ว เอาผู้ใดแลกว่าหันอ่ะ ขาแลกเศร้าหนึ่งเด้อ <laughs> บ่แม่นเหรียญไฮโลเพราะสิได้แลกร้อยหนึ่งได้ร้อยเศร้าไหมเนาะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับอาเซียเฮา อาเซียอาเซียเฮานับบ่หมดเด้อ หมอลำสองหมอแค้นสองหางเคียงสี่หางเคียงใหญ่อีกหกนักดนตรีห้าคอนไว้เจ็ดโซเฟอร์รถอีกสี่ล่ะครับรวมรวมกับสามสิบคนพอดี ตั้งหมอลำโมได้ขนาดหนึ่งเลยวันทอง <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ไอ้โค้ยแข็งมือละสิบเทียพอเสียเฮา ดอกละดอกไม่นี่นะ ดอกละดอกไม่นี่นะไอ้ดวงมาลาพี่นี่เอ้ยยามมาลมพัดเชยมันช่างหอมในสวงบ้าแล้วเด็ดเอาดวงละคันพวงมาลาพี่แซมเก่าลูกประทำลูกเต่าเอ้ยนี่จะเป็นละคองไข่นี่จะเป็นละคองไข่